ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเทพเซียนสรรสร้างและชัยเหลียนเข้าไปในอาณาเขตขุนเขาหมื่นจักรวาลก็ได้มีหมอกสีขาวก่อตัวและเข้าครอบคลุมภูเขาผลึกสีขาวขนาดมหึมา เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีออกบินไปอย่างช้าๆในขณะเดียวกันเขาได้ปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของตนเพื่อตรวจสอบว่าในทิศทางเบื้องหน้ามีข่ายพลังหรือไม่อย่างไร จากการตรวจสอบด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันแก่กล้าเฉินเซี่ยงก็ไม่พบข่ายพลังใดๆดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะบินฝ่าดงหมอกเข้าไป ชัดเจนว่าพวกนั้นย่ามใจเกินไปคิดหรือว่าข้าจะไม่มีวิธีลอบเข้าไปในนั้น กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เข้าสู่สภาวะล่องหนและควบคุมให้กระจกเทพ6วิถีเร่งความเร็ว ในขณะที่ทะยานฝ่าดงหมอกหนาทึบเฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจจับสภาพแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาและหากไม่มีสิ่งใดกีดขวางเส้นทางเบื้องหน้าเขาก็จะเหาะทะยานไปเรื่อยๆเฉินเซี่ยงเหาะทะยานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา2 วันและแล้วเขาก็ทะยานผ่านพ้นดงหมอกทึบในที่สุด อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาพบเห็นก็คือผืนป่าและทุ่งหญ้าเขียวขจีแต่ไม่ได้มีขุนเขาหมื่นจักรวาลตั้งอยู่ เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าตนเองไม่ได้ผ่านมันมาอย่างแน่นอนเพราะเขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ไม่เลวนี่ เฉินเซี่ยงพึมพำกับตนเองยามนี้เขาตระหนักได้ว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด มันซ่อนตัวอยู่ในห้วงมิติงั้นสินะ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วก่อนจะบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงช่วยตรวจจับหาความผันผวนทางพลังมิติ อย่างไรก็ตามน้องสาวเสี่ยวจิงไม่สามารถตรวจจับสิ่งใดได้ พี่ใหญ่ขุนเขาหมื่นจักรวาลเหือเหนือชั้นเกินไปดูเหมือนมันอยู่เหนือความรู้ความเข้าใจเดิมของพวกเรา น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวเรื่องนี้ไม่ดีนักแล้วเพราะถ้าหากท่านไม่สามารถเข้าไปได้และเทพเซียนสรรสร้างกับเหลียนเอ๋อเผชิญอันตรายอยู่ในนั้นพวกเราจะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไร ทำไมสายสัมพันธ์วัฏจักรของเหลียนเอ๋อจึงมาที่นี่ เฉินเซี่ยงแตะปลายคางพลางขบคิดหรือเป็นไปได้ว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลต้องการสายสัมพันธ์วัฏจักรของเหลียนเอ๋อ พี่ใหญ่ท่านจำได้ไหมว่าครั้งที่พวกเราเข้าใกล้ขุนเขาหมื่นจักรวาลมันมีฝนลูกศรโจมตีเข้ามา น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวขึ้น ข้าจำได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าฝนลูกศรเหล่านั้นไม่ควรเป็นสิ่งป้องกันการเข้าถึงขุนเขาหมื่นจักรวาลเพราะฝนลูกศรนั้นอ่อนแอเกินไปและดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่มาจากการกระทำของขุนเขาหมื่นจักรวาล หรือจะเป็นไปได้ว่ามีคนอื่นอยู่ใกล้ในเวลานั้น และการที่พวกท่านถูกโจมตีก็เป็นเพราะเข้าใจผิดว่าท่านเป็นคนของขุนเขาหมื่นจักรวาล น้องสาวเสี่ยวจิงตั้งประเด็นสงสัย มีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงพิจารณาตามประเด็นดังกล่าวถ้าเช่นนั้นข้าจะเปิดเผยตัวตนและมาดูว่าข้าจะถูกโจมตีด้วยฝนลูกศรอีกครั้งหรือไม่ หากขุนเขาหมื่นจักรวาลมีศัตรูซ่อนตัวเพื่อลอบโจมตีเฉินเซี่ยงก็คิดว่าศัตรูที่ต้องการโจมตีขุนเขาหมื่นจักรวาลจะต้องรู้เกี่ยวกับขุนเขาหมื่นจักรวาลไม่มีมากก็น้อย ระหว่างนี้ข้าจะลองติดต่อเหลียนเอ๋อดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ตราหยกสื่อสารจะไม่สามารถใช้งานได้แต่เขายังมีวิธีการพิเศษอีกอย่างหนึ่ง วิธีการพิเศษที่ว่านั้นก็คือฟางชิงและสาวๆของนางทั้งหมดเป็นร่างแยกของชัยเหลียนหากว่าพวกนางอยู่ไม่ไกลจากชัยเหลียนเฉินเซี่ยงก็คิดว่าพวกนางอาจจะสามารถติดต่อกับชัยเหลียนได้ ชิงเอ๋อข้าต้องการให้เจ้ากับสาวๆของเจ้าช่วยกันติดต่อหาเหลียนเอ๋อผ่านการผสานทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณ เฉินเซี่ยงกล่าวไปยังฟางชิง เข้าใจแล้วพวกเราจะดำเนินการทันที ฟางชิงกล่าวตอบ ฟางชิงและกลุ่มคณะไม่มีความคิดจะออกจากกระจกเทพหกวิถีซึ่งพวกนางพึงพอใจที่จะอาศัยอยู่ในกระจกเทพหกวิถีของเฉินเซี่ยงไปเรื่อยๆ พวกนางคิดว่าตราบใดที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับพวกนางแล้ว ครั้งล่าสุดที่เฉินเซี่ยงเผชิญหน้ากับกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนเขาได้ส่งชัยเหลียนกับเทพเซียนสรรสร้างเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีทว่าชัยเหลียนเลี่ยงที่จะพบเจอกับฟางชิงโดยขอให้เฉินเซี่ยงส่งนางกับเทพเซียนสรรสร้างไปอยู่ในห้วงมิติอื่น แม้ชัยเหลียนเป็นคนริเริ่มในการติดต่อหาฟางชิงและคนอื่นๆแต่นางไม่พร้อมที่จะพบหน้ากับฟางชิงและคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าการที่ชัยเหลียนพบหน้าร่างแยกของนางมันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตนึกคิดที่เป็นอิสระของร่างแยกนอกจากนี้ชัยเหลียนยังอาจกังวลว่ามันจะเกิดการผสานความทรงจำระหว่างนางกับร่างแยกโดยไม่ได้ตั้งใจ หากความมีการผสานความทรงจำมันจะส่งผลกระทบต่อทัศนคติของร่างแยกเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานฟางชิงก็แจ้งให้ทราบถึงความคืบหน้า พี่ชายเฉินพี่สาวชัยเหลียนบอกว่านางกับเทพเซียนสรรสร้างปลอดภัยดีท่านไม่จำเป็นต้องกังวลถึงพวกนางฟางชิงกล่าว ถามนางว่าข้าจะเข้าสู่ขุนเขาหมื่นจักรวาลได้อย่างไรเฉินเซี่ยงกล่าวข่าวที่ได้รับทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายแต่ก็ยังมีความกังวลอยู่เล็กน้อย ผ่านไปได้สักพักฟางชิงก็กล่าวขึ้นอีกครั้งว่าพี่สาวชัยเหลียนบอกว่าการเข้าสู่ขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นเรื่องยาก นางไม่รู้วิธีการเข้าสู่ที่นั่นนอกจากนี้นางยังบอกว่าสายสัมพันธ์วัฏจักรที่อยู่ในนั้นยังเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นขณะที่ส่วนอื่นๆอยู่ในทวีปพงไพรทักษิณ บอกนางว่าข้าจะพยายามค้นหาชิ้นส่วนอื่นไปพลางๆก่อนเฉินเซี่ยงกล่าว ฟางชิงถ่ายทอดคำพูดของเฉินเซี่ยงไปยังชัยเหลียนทันที ปัจจุบันเฉินเซี่ยงออกจากสภาวะล่องหนและเขากำลังทดลองทะยานไปตามรอบนอกของพื้นที่ดงหมอกเพื่อดูว่าจะมีฝนลูกศรโจมตีเขาหรือไม่ เขาทำเช่นนั้นอยู่หลายวันแต่ก็ไม่ความคืบหน้าใดๆในขณะที่เขาคิดจะถอดใจล้มเลิกจู่ๆเขาก็สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของฝนลูกศรทว่าฝนลูกศรกลุ่มนี้ไม่ได้เคลื่อนที่มายังทิศทางของเขาหากแต่เคลื่อนที่ไปยังกลุ่มแสงสีแดงในระยะไกล เมื่อเฉินเซี่ยงมองเห็นกลุ่มแสงสีแดงในระยะไกลเขาก็ต้องขมวดคิ้วในทันทีเพราะมันเป็นกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียน เขาไม่นึกเลยว่ากลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนจะปรากฏตัวที่นี่อีกทั้งมันยังถูกฝนลูกศรจู่โจมใส่ อย่าบอกนะว่าฝนลูกศรนั่นเป็นหนึ่งในการป้องกันของขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างงุนงงหลายวันมานี้เขาได้ตระเวนไปทั่วหากมันหนึ่งในการป้องกันของขุนเขาหมื่นจักรวาลจริงมันก็ควรปรากฏเพื่อจู่โจมเขาบ้างแล้ว หรือมันคิดว่าข้าอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นภัยคุกคาม เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยเขารู้สึกแบนนั้นก็เป็นเพราะมหาเทพเซียนเทียนเชี่ยนเคยดูถูกเขาโดยพูดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติจะพูดคุยกับนาง เฉินเซี่ยงเข้าสู่สภาวะล่องหนอีกครั้งจากนั้นจึงเคลื่อนที่เข้าไปใกล้กลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนอย่างระมัดระวัง เขาคิดว่าภูเขาผลึกโลหิตสมควรมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับขุนเขาหมื่นจักรวาลและการสอดแนมครั้งนี้สมควรได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หลังจากที่ฝนลูกศรปรากฏขึ้นเทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะก็ใช้อำนาจพลังรังสรรค์ของพวกมันเข้าต่อต้าน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าฝนลูกศรที่ปรากฏดูน่ากลัวกว่าที่กลุ่มของเขาได้พบแต่ถึงกระนั้นกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนก็สามารถยับยั้งเอาไว้ได้ เทพเซียนอี้เทียนทักทายท่านมหาเทพเซียนเทียนเชียน เทพเซียนสยบสวรรค์ทักทายท่านมหาเทพเซียนเทียนเทียน ปรากฏว่าเทพเซียนอี้เทียนกับเทพเซียนสยบสวรรค์รู้เกี่ยวกับขุนเขาหมื่นจักรวาลและมหาเทพเซียนเทียนเชียนอยู่ก่อนแล้ว หลังจากที่พวกมันพูดจบก็ได้มีฝนลูกศรพุ่งเข้าจู่โจมอย่างต่อเนื่อง ระหว่างนั้นหมอกทึบได้มีการกระจายตัวอย่างช้าๆก่อนที่มหาขุนเขาจะปรากฏขึ้นในที่สุด ยามนี้ฝนลูกศรได้หยุดลงแล้วเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกมองไปรอบๆราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่างแต่แล้วก็มีเสียงเยือกเย็นของมหาเทพเซียนเทียนเชียนดังขึ้นว่าพวกเจ้าจงรอเป็นเวลา3 วัน สิ้นเสียงนั้นหมอกสีขาวก็ขยายตัวและเข้าครอบคลุมขุนเขาหมื่นจักรวาลจนหายไปอีกครั้ง หลังจากขุนเขาหมื่นจักรวาลหายไปจอมปีศาจเล่ยหงได้ถามขึ้นว่าพวกเจ้าคิดว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลจะรับตัวข้าหรือไม่ เจ้าบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ไม่ใช่น้อยแน่นอนว่าพวกนั้นต้องรับตัวเจ้า เทพเซียนสยบสวรรค์กล่าวขุนเขาหมื่นจักรวาลได้ปลดปล่อยอำนาจพลังรังสรรค์ชนิดต่างๆตราบใดที่เป็นผู้บ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์พวกนั้นก็จะรับตัวอย่างแน่นอน เทพเซียนสรรสร้างกับเทพเซียนเทียนมู่ไม่ยอมบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงหึ่มมพวกมันช่างรู้มากซะจริง เทพเซียนสยบสวรรค์แค่นเสียงสาปแช่งหากพวกมันบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงพวกมันก็จะมีสถานะต่ำกว่าพวกเราแต่ถ้าพวกเราล้มเหลวในการทดสอบนี้พวกเราจะต้องมีสถานะต่ำกว่าพวกมัน เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจไม่น้อยเพราะดูเหมือนฝนลูกศรจะเป็นการทดสอบบางอย่างของขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงทำการสอดแนมกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนจากระยะไกลและในขณะที่เฝ้าสังเกตการพวกมันอยู่นั้นเขาก็ครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆเขาตระหนักดีว่าคนพวกนี้ล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งทะเลเทพจักรวาลแต่ดูเหมือนพวกมันจะได้รับอำนาจพลังรังสรรค์จากขุนเขาหมื่นจักรวาลเมื่อนานมาแล้ว ต้องทราบด้วยว่าขุมกำลังมหาอำนาจอย่าง6เผ่าพันธุ์ดวงชะตาพระวิหาร6ชะตาและอื่นๆที่เคยเล่นงานเฉินเซี่ยงอย่างหนักล้วนก่อตั้งขึ้นภายใต้อิทธิพลของเทพเซียนอี้เทียนและเทพเซียนสยบสวรรค์ หากพิจารณาถึงประเด็นข้างต้น ก็จะค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างขุนเขาหมื่นจักรวาลกับขุมกำลังทั้งหลายในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ ด้วยการที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ขณะที่แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ได้ผสานตัวเข้ากับวัฏจักรท้าพิภพอย่างลึกลับก็ทำให้เฉินเซี่ยงตั้งประเด็นสงสัยว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นตัวการที่อยู่เบื้องหลังการสร้างและพัฒนาแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่หรือไม่ เกี่ยวกับการควบคุมวัฏจักรท้าพิภพหลังจากที่มันได้ก่อกำเนิดขึ้นมาเฉินเซี่ยงก็ถูกผนึกประทับเป็นเวลานานกว่า 100,000 ปีซึ่งในช่วงเวลาที่เขาถูกผนึกประทับอยู่นั้นวัฏจักรท้าพิภพได้มีการพัฒนาไปในวิถีทางของมันและแม้6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อการควบคุมวัฏจักรท้าพิภพแต่พวกมันก็ไม่อาจแทรกแซงการขับเคลื่อนของวัฏจักรได้มากนัก ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าวัฏจักรท้าพิภพจะไม่ถูกใครควบคุมโดยสมบูรณ์และแม้จะเป็นขุนเขาหมื่นจักรวาลก็ตามที เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพผ่านช่วงเวลาไปนานเท่าใดแล้วเพราะหลังจากที่เขาเข้าสู่แดนศักดิ์เขาก็ตระหนักได้ว่าที่นี่มีช่วงเวลาแตกต่างกัน สำหรับสถานการณ์ของวัฏจักรท้าพิภพในปัจจุบันไม่มีผู้ใดที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่จะสามารถล่วงรู้ได้เนื่องจากแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่อยู่ในห้วงมิติแยกส่วนกับวัฏจักรท้าพิภพ แผนการของเฉินเซี่ยงก็คือการค้นหาสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรของชัยเหลียนให้ลุล่วงหลังจากนั้นเขาจะตามกลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อและรวบรวมพวกพ้องเพื่อการกันออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่โดยเร็วที่สุด สำหรับความลึกลับของแดนศักดิ์สิทธิ์เททินเทียนเฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมากเกินไปหากยังทำการสืบสวนต่อไปเรื่อยๆเขาก็อาจถลำลึกเกินกว่าจะถอนตัวได้ เฉินเซี่ยงทำการสอดแนมกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนต่อไปเป็นเวลา3 วันและในที่สุดดงหมอกหนาทึบจึงได้คลายตัวพร้อมกับที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลปรากฏขึ้นอีกครั้ง เฉินเซี่ยงรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากในขณะนั้นเขาตรวจสอบทักษะซ่อนอำพรางของตนเองเพื่อความมั่นใจเนื่องจากมหาเทพเซียนเทียนเทียนอาจปรากฏตัวในไม่ช้าและเขาไม่ต้องการให้นางค้นพบการมีอยู่ของเขา ไม่กี่อึดใจต่อมาก็มีใครคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งไม่ใช่มหาเทพเซียนเทียนเชียน ใครคนนั้นเป็นชายแต่งกายประหลาดด้วยชุดสีแดงผิวพรรณของมันขาวผ่องประดุจหยกบริสุทธิ์และถึงแม้รูปร่างของมันจะดูอ่อนแอนทว่าการปรากฏตัวของมันทำให้เทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะต้องออกอาการตัวสั่น ในที่สุดพวกเจ้าก็มาถึงสักที ชายชุดแดงกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์จากถ้อยคำของมันก็ดูเหมือนได้รู้จักกับเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกอยู่ก่อนแล้ว เทพเซียนอี้เทียนโค้งคำนับก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่าเป็นท่านเองหรือมหาเทพเซียนตั๋วซิน ก็เป็นข้าน่าสินี่เจ้ายังมีหน้ามาถามอีกหรือ มหาเทพเซียนตั๋วซินแค่นเสียงฉุนเฉียว เมื่อเห็นอีกฝ่ายออกอาการเดือดดาลเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกต่างก็คุกเข่าลงทั้งที่ยังลอยตัวอยู่กลางอากาศ ลุกขึ้น มหาเทพเซียนตั๋วซินกล่าวเสียงห้วนข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าแก้ตัวอีกครั้ง เทพเซียนสยบสวรรค์โค้งตัวเล็กน้อยและกล่าวว่าพวกเราจะทำภารกิจให้ลุล่วงมหาเทพเซียนตั๋วซินโปรดวางใจ เดิมทีพวกเจ้าเกือบทำสำเร็จแล้วหากเทพเซียนสรรสร้างกับเทพเซียนเทียนมู่ผสานอำนาจพลังรังสรรค์ของข้าทั้งสองก็จะอยู่ใต้อานัตแห่งข้าเฮ่ออช่างน่าเสียดายจริงๆมหาเทพเซียนตั๋วซินถอนหายใจทั้งสองมีคุณสมบัติครบถ้วนแต่ยามนี้มหาเทพเซียนเทียนเชี่ยนได้ตัวทั้งสองไปแล้ว ยามนี้เฉินเซี่ยงพอจะทำความเข้าใจได้เล็กน้อยและนั่นคือภูเขาผลึกโลหิตเป็นด่านทดสอบจิตใจของมหาเทพเซียนตั๋วซินหากผู้ใดไม่สามารถต้านทานความยั่วยวนของอำนาจพลังรังสรรค์ก็จะเป็นสาวกของมหาเทพเซียนตั๋วซิน แต่หากว่าผู้ใดสามารถผ่านด่านทดสอบของมหาเทพเซียนตั๋วซินและมาถึงที่นี่ก็จะสามารถเข้าร่วมขุนเขาหมื่นจักรวาลโดยเป็นสาวกของมหาเทพเซียนเทียนเชียน เท่าที่เฉินเซี่ยงพิจารณาจากสิ่งที่เห็นก็ดูเหมือนการเป็นสาวกของมหาเทพเซียนเทียนเชียนจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า ท่านมหาเทพเซียนหากไม่เป็นเพราะเฉินเซี่ยงเทพเซียนสรรสร้างกับเทพเซียนเทียนมู่ย่อมไม่อาจต้านทานอำนาจพลังรังสรรค์ของท่านได้การปรากฏตัวของเฉินเซี่ยงเป็นตัวแปรที่ทำให้แผนการของพวกเราต้องล้มเหลว เทพเซียนอี้เทียนกล่าวขอท่านมหาเทพเซียนโปรดพิจารณาเรื่องนี้ด้วย ใช่แล้วครั้งที่เฉินเซี่ยงอยู่นอกทวีปพงไพรทักษิณมันได้เข่นฆ่าสมาชิกขุมกำลังมหาอำนาจไปมากมาย ฉะนั้นพวกเราจะประมาทมันไม่ได้ เทพเซียนสยบสวรรค์กล่าวเสริม หากเดาไม่ผิดการปรากฏของพลังวิญญาณสวรรค์ขนาดใหญ่ก็สมควรเป็นการปลดปล่อยของชายคนนี้ จอมปีศาจเล่ยหงกล่าว เฉินเซี่ยงอย่างนั้นหรือ ชายคนนี้แข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวหรือ เท่าที่ข้าได้ข่าวมาเทพเซียนสรรสร้างและเทพเซียนเทียนมู่ปรากฏตัวที่นี่พร้อมกับชายคนหนึ่งแต่ชายคนนั้นอ่อนแอมากและไม่มีกลิ่นอายพลังของอำนาจพลังรังสรรค์มหาเทพเซียนตั๋วซินกล่าวจากสิ่งที่เทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกบอกเล่าก็ทำให้มันเริ่มสนใจในตัวเฉินเซี่ยง มหาเทพเซียนตั๋วซินเชื่อว่าเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกไม่กล้าโกหกมัน ดังนั้นเฉินเซี่ยงก็ควรเป็นบุคคลที่มีความพิเศษอย่างแท้จริง บางทีชายคนนั้นอาจอยู่ใกล้ๆกับพวกเรา มหาเทพเซียนตัวซินกล่าวและหันมองไปรอบๆครั้นแล้วเส้นผมสีดำของมันก็สยายตัวพร้อมแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ทันใดนั้นเส้นผมสีแดงก็ยืดยาวและแผ่สยายไปทั่วทิศทางรอบตัวเพียงพริบตาจึงครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ การเคลื่อนไหวนี้ทำให้เฉินเซี่ยงต้องตกตะลึงเขาไม่นึกเลยว่าเขตแดนพลังอันกว้างใหญ่นี้จะถูกสร้างขึ้นจากเส้นผมภายในเวลาเพียงชั่วอึดใจเท่านั้น แน่ละว่าเขาไม่ทันได้หลบหนีและไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป มีคนซ่อนตัวอยู่ที่นี่จริงๆมหาเทพเซียนตัวซินกล่าวไม่เลวนี่สามารถซ่อนตัวจากสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้ มหาเทพเซียนตัวซินหมันมองไปยังทิศทางของเฉินเซี่ยงและตะโกนขึ้นว่าเจ้าคือเฉินเซี่ยงงั้นสินะ เจ้าปรากฏตัวได้แล้วข้ารับรองว่าจะไม่ทำร้ายเจ้า เฉินเซี่ยงชั่งใจอยู่ครู่ก่อนจะบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงเตรียมพร้อมเปิดตัวแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพ เจ้าไม่ไว้ใจข้าอย่างนั้นหรือ มหาเทพเซียนตัวซินกล่าวขึ้นอีกครั้ง เฉินเซี่ยงไม่ต้องการเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามเลยจริงๆเนื่องจากมหาเซียนตัวซินเป็นถึงผู้ควบคุมภูเขาผลึกโลหิต หากเจ้าซ่อนตัวอยู่ใกล้กับขุนเขาหมื่นจักรวาลก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าต้องการรู้เกี่ยวกับขุนเขาหมื่นจักรวาลถึงแม้ข้าจะไม่รู้ความเป็นมาของเจ้าแต่ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะต้องเป็นบุคคลที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรอย่างลึกซึ้งมิฉะนั้นเจ้าจะไม่มีทางได้ค้นพบขุนเขาหมื่นจักรวาล จริงสิข้าได้ยินมาว่าเจ้าถูกมหาเทพเซียนเทียนเชี่ยนดูถูกและไม่อนุญาตให้เจ้าเข้าสู่ด้านในต้องบอกเลยว่าข้าสามารถอนุญาตให้เจ้าเข้าสู่ด้านในได้ มหาเทพเซียนตัวซินกล่าว เฉินเซี่ยงต้องการเข้าสู่ด้านในขุนเขาหมื่นจักรวาลแต่เขาไม่สามารถลักลอบเข้าไปได้ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนแผนโดยคิดจะออกตามหาชิ้นส่วนสายสัมพันธ์วัฏจักรของชัยเหลียน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามหาเทพเซียนตัวซินกำลังจะหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างและด้วยการที่มันเป็นโอกาสที่หายากเฉินเซี่ยงจึงต้องการลองวัดดวง ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ปรากฏตัวขึ้นทันทียามนี้เขาถือกระจกเทพหกวิถีบานเล็กเอาไว้ในมือและค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปหามหาเทพเซียนตัวซิน หากเห็นท่าไม่สู้ดีน้องสาวเสี่ยวจิงก็พร้อมที่จะเปิดตัวแผ่นภาพมายาท้าพิภพเพื่อแหกด่านเขตแดนพลังของมหาเทพเซียนตัวซิน เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกต่างก็จ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาอาฆาตแน่ละว่าหากไม่ใช่เพราะเฉินเซี่ยงพวกมันทั้งหมดก็จะไม่ถูกมหาเทพเซียนตัวซินตำหนิอย่างแน่นอน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ